สักพักแม่งมีคนมาดูฮาเลยนะ <coughs> อะไร มีข้างหลังด้วยเหรอ Microphone Pattern เป็นไง มีเลือกหลายแบบเหรอ อ่ะ มา ถือไมค์เหมือนนักร้องเลย เหมือนนะ ไม่เหมือนหรอก อ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับ วันนี้ Tractor BOYz มาขอนำเสนอสาระดี ความรู้ดีๆเกี่ยวกับวงการของรถแทรกเตอร์กันอีกครั้งนะครับ และรอบนี้นะครับ Tractor BOYz ก็ พาทุกท่านนะครับ ไปเยือนยังโชว์รูมแบบ3มิติของจอห์นเดียร์กันดีกว่า หลายๆท่านคงอาจจะยังไม่รู้ครับ แทบจะหลายๆท่านแทบจะทุกคนในที่นี้ดีกว่าว่า แทบจะไม่รู้เลยว่าจอห์นเดียร์ตอนนี้มีโชว์รูมแบบ3มิตินะฮะ ท่านสามารถเข้าไป เยี่ยมชมหรือไปท่องชมในเว็บไซต์ของ JohnDeere Thailand ได้เลยครับ johndeere.co.th นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วก็ ไปคลิกกันเอาเอง แล้ววันนี้เราจะมาเดินทางไกล แล้ววันนี้นะฮะเราจะมาเดินทางกันไปแบบพร้อมๆกันนะครับ เดินทางไปพร้อมๆกันกับโชว์รูมของจอห์นเดียร์ แบบ3มิตินะครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้างข้างในนั้นนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าถึงเนื้อหานะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Tractor BOYz แล้วก็ช่องของ ไทยไทยแท็กเตอร์ด้วยนะครับ ไทยไทยแท็กเตอร์ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายรถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ พี่น้องสายใต้ท่านใดต้องการรถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์ ก็ติดต่อมาได้ยังเบอร์โทรด้านล่างนะครับ 0656941495 05 0969656159 นั่นเองนะครับ มา หรือท่านใดต้องการอะไหล่รถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์ก็เข้าไปได้นะครับ สอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ เรามา เข้าสู่โชว์รูมของ จอห์นเดียร์กันดีกว่า เรามาเริ่มต้นกันฮะ ทุกท่านเข้าไปในเว็บของจอห์นเดียร์นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์หน้าจอให้ <coughs> ชื่อเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็คือ deere.co.th นะครับ พอทุกท่านเข้ามาก็มันจะมีตรงคลิกด้านล่างว่าโชว์รูมเสมือนจริงนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดู deere.co.th มาเดี๋ยวผมนี่ก่อน เดี๋ยวผมแชร์ stream นะ <coughs> แชร์หน้าจอ แชร์คลุมแท็บนะฮะ นี่เลย ทุกท่านจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ก็คือเป็นหน้าจอของเว็บหลักของเขานะฮะนั่นก็คือหน้าจอนะครับ deere.co.th เว็บแรกของมันก็คือแบบนี้นะครับ เป็น จอห์นเดียร์ของ Thailand นะฮะ แต่ว่าต้องนี่ไง หน้าตาของ จอห์นเดียร์ Thailand ก็จะมีนี่ฮะ มีเป็นผลิตภัณฑ์ agriculture นะครับ agriculture นะครับ แล้วก็มี construction แล้วก็มีรถกอล์ฟสปอร์ตแล้วก็มี engine นะครับ มีเครื่องยนต์นั่นเองนะฮะ นี่สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าโชว์รูมเป็นแบบ Virtual Tour นะครับ 360 องศาเลยนั่นก็คือตัวนี้เลยครับ ทุกท่านสามารถคลิกเข้าไปได้ในตรงนี้นะครับ พอคลิกปุ๊บหน้าตามันก็จะออกมาอย่างนี้ หน้าตามันก็จะมาเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาของ ชึบ พอเข้ามาปุ๊บหน้าตาของ เสียงหมาผมเอง <coughs> นี่ก็คือเวลาหน้าตาที่เราเข้ามาในโชว์รูมเสมือนจริงครับ จะเป็นลิงก์ของ deere.co.th ก็ slash คำว่าโชว์รูมเสมือนจริงนะฮะ โชว์รูมเสมือนจริงนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านนอกของโชว์รูมเสมือนจริงก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เราสามารถคลิก อย่างนี้นะฮะ คลิกซ้าย อันนี้หมุนมาเป็นแบบ 360 องศานะครับ ดูท้องฟ้าได้นิดนึง ดูซ้ายขวานะครับ เราจะมีเครื่องอะไรกันบ้างนะฮะ นั่นก็จะมีรถอเนกประสงค์นะครับ เป็น Gator TM นะครับ TX นะฮะ แล้วก็มีนี่เลยรถตัดหญ้าสนามหญ้านะรถแทรกเตอร์สนามหญ้านะครับ แล้วก็มี Gator เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถ ตัดหญ้าด้านหน้านะครับ เราสามารถบังเกอร์ คาดสนามเหรอ เนี่ยครับเรามาดูรถตัดหญ้ากันก่อนดีกว่า ที่มันเป็นสินค้าที่นำมาขายอย่างประเทศไทยนะฮะ เรามาดูรถตัดหญ้าสนามหญ้า X380 กัน เราก็คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะให้เห็นตรงนี้ ว่า รถตัดหญ้าหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เลย เราสามารถคลิกดูด้านซ้ายตรงเครื่องหมาย นี่นะครับ ด้านซ้ายนะครับ มันก็จะเห็นว่าเป็นยังไง บ้างนะครับ จะซูมเข้าไปครับ ซูม ซูมเข้าไป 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 อยากจะดูนะฮะซูมเอาก็กดเครื่องหมายลบนะครับ แล้วก็ดูกันได้นะฮะ ดูด้านหลังแล้วก็จะมีลูกศรตัวอยู่ด้านหลังนะครับ <coughs> นี่คือด้านหลังนะครับ รถตัดหญ้า X380 นะครับ เห็นไหม อาจจะช้าหน่อยนะ เพราะว่าผมดึงกันหลายอย่างทั้ง stream แล้วก็ ไอ้ รถตัดหญ้า แบ่งวันอย่างเลยเว้ยฮะ เข้ามาในออฟฟิศเนี่ยทีนี้เรามาดูที่ โชว์รูมหลักกันเนี่ย ถ้าใครเกิดสมมุติว่าอยากจะมาดู พวก สิ่งเหล่านี้ในรถแทรกเตอร์ของจอห์นเดียร์หรือรถอะไรก็แล้วแต่ของจอห์นเดียร์นะครับท่านสามารถเข้ามาได้ที่ deere.co.th ได้ครับมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะฮะ ทีนี้เรามาเข้าโชว์รูมหลักกันดีกว่าว่า โชว์รูมหลักเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่เวลาเราจะเข้าโชว์รูมหลักนะครับพอเห็นนี้ปุ๊บใช่ไหมเราก็คลิกเข้าไปนะฮะหนึ่งทีนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปอีกหนึ่งทีนะฮะเราก็จะเข้ามาภายในโชว์รูมของรถแทรกเตอร์ จอห์นเดียร์รถ excavator ของจอห์นเดียร์ไม่ใช่รถ excavator ก็มีครับพวก construction ก็มีเราเป็น harvester ก็มีเป็นพวกรถเก็บเกี่ยวก็มีนะฮะของจอห์นเดียร์นะครับเอามาดูด้านซ้ายก็จะประกอบด้วยอะไรบ้างครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ M Series นะครับแล้วก็เครื่องอัดฟาง low baler นะครับแล้วก็ รถแทรกเตอร์ของ B Series นะฮะ มาฝั่งนี้จะเจออะไรบ้างมาฝั่งนี้ก็จะเจอE Series นะครับ 5E Series นะครับแล้วก็ 5D Series แล้วก็ 5E Series อันนี้น่าจะเป็น 8R โอเคถูกต้อง 8R อันนี้ 5075 นะครับถ้าสามารถเอาเมาส์ไปชี้ได้ครับอันนี้ 5050D อันนี้เป็นอ๋อตัวนี้เป็น 5105M ซึ่งไม่มีขายในไทยนะฮะ ก็ เข้ามาได้ครับเอาเราไปดูรถน้องเล็กก่อน มาจุดตรงกลาง มานี่หน่อยแล้วก็เราเลี้ยวมาซ้าย เลี้ยวซ้ายตรงนี้สีซ้ายโถย เรามาสิ่งที่คุ้นเคยก่อนก็คือแทรกเตอร์ 5050D ก่อน ทางขวานะ 5050D เป็นยังไงนั้น เรามาชมกันดีกว่านะฮะ อยากรู้ว่ารถแทรกเตอร์ 5050D เป็นแบบไหนเราก็คลิกเข้าไปที่ 5050D นะครับ แล้วก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้มา แล้วทีนี้เราอยากเข้าไปดูรายละเอียดของรถแทรกเตอร์อีกทีหนึ่งเราก็มาดูตรงนี้ครับตรงหน้าจอเป็นรูปแว่นขยายตรงนี้คลิกเข้าไปหนึ่งที ตึ๊บมันก็จะเข้าไปอยู่ในห้องที่เป็น ส่วนตัวส่วนตัวนะครับเป็นห้องส่วนตัวของเราเลย ที่จะดูรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นไหมส่วนตัวจริงป่ะดูสิ มีใครอยู่ป่ะ เกิดมีใครอยู่นี่แย่เลยนะ ไม่มีนะฮะ ทุกคนจะมึนหัวตามผมไหมเนี่ย เรามาดูด้าน ขวาของตัวรถนะฮะ ชึบโดดมาขวาเลยเป็นไงล่ะ ดูด้านขวา ตัวรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ 5050D ครับเขาก็จะเก็บรายละเอียดได้เยอะนะฮะมาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าแต่เสียอย่างเดียวมันเปิดฝาเครื่องไม่ได้อะถ้าเปิดฝาเครื่องได้จะจ้าบกว่านี้อีก ดูด้านหน้าดูด้านข้างฝั่งนี้ <coughs> ดูด้านข้างฝั่งซ้าย ดูด้านหลังอย่างเงี้ยครับ เราสามารถดูได้ ดูด้านขวาอย่างเงี้ยฮะ เรามาดูเนี่ยแต่ว่าเราสามารถดูตรง ส่วนของห้องโดยสารได้นะครับนี่เรามาดูตรงห้องโดยสารเห็นไหม ชืบเราก็จะเห็นนะครับหน้าปัดพวงมาลัยคันเร่งเบรกคลัตช์เกียร์ซ้ายเกียร์ขวา นะครับ draft control เห็นไหม draft control position control เห็นไหมเห็นถังน้ำมันเห็นนะเป็นแบบ3มิติเลยจะดูบนหลังคาอะไรเงี้ยครับ ดูหลังคาได้ปะ อ่ะเห็นไหมกระทั่งหลังคานะ สุดอะผมบอกเลยโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ อ่ะทีนี้ เราออกดีกว่านะครับพอเราจะออกของหน้านี้ปุ๊บนะฮะ เราอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมของรถรุ่นนี้นะครับเราก็สามารถคลิกไปที่ เห็นด้านนี้ไหมฮะคลิกมาที่ตรงรายละเอียดเพิ่มเติมมันก็จะลิงก์มาที่หน้าของแคตตาล็อกของในแต่ละรุ่นนะครับ เนี่ยนะผมจะให้ดูแคตตาล็อกในแต่ละรุ่น เดี๋ยวผมจะ share screen ไปแคตตาล็อกแต่ละรุ่นนะฮะ ได้ป่าวะ อ่ะ ผมให้ดูแคตตาล็อกในแต่ละรุ่นก่อน เดี๋ยวนะ เนี่ย โอเค พอเราคลิกตรงนั้นเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ พอเราคลิกตรงเมื่อกี้มันก็จะขึ้นแคตตาล็อกของ 5050D ให้นะครับนี่ไงเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นหน้าปกของแคตตาล็อก 5050D ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆของรถ 5050D นั่นเองนะฮะ ก็ไม่ยากครับไม่ยาก สำหรับการ เข้ามายังโชว์รูมเสมือนจริงนะฮะ อ่ะทีนี้ เรามาดู แคตตาล็อกอีกเหรอ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ก็เป็นแคตตาล็อกนะครับตรงนี้ก็ติดต่อเราตรงนี้ก็ค้นหาผู้แทนผู้จำหน่ายนะครับ อันนี้ก็สามารถเป็นลิงก์แบบให้เราสามารถเข้าไปตรงไหนก็ได้ของภายในโชว์รูมของ visual ตัวนี้นะครับ360นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะให้เราดูว่าเราอยากจะไปดูรุ่นไหนที่มีอยู่ในนี้นะครับที่อยู่ในโชว์รูมอย่างเดียวเท่านั้นนะครับคือมันยังทำได้ไม่ครบทุกรุ่น นั่นเองก็เอาเท่านี้ก่อน ทีนี้เราอยากจะไปสำรวจตรงโชว์รูมหลับไปห้องรับรองก่อนไปห้องรับรองกัน ว้าเป็นไงล่ะ เราอยากจะเข้าห้องรับรองใช่ไหมฮะ นี่มีห้องรับรองด้วย เหมือนก้าวเข้าสู่ Metaverse แล้วแหละ ตอนนี้ก็เริ่มจะเดี๋ยวเราใส่แว่น3มิติเหมือนเรื่อง Ready Player One เดี๋ยวก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วครับ ในการช้อปปิ้งในอนาคตผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วนะ เนี่ยเห็นไหม <coughs> ก็จะเป็นโชว์รูมของจอห์นเดียร์นะครับ มีผู้หญิงอยู่2คน มีผู้ชายโทรศัพท์แอคอาร์ตอยู่1คน แล้วก็ผู้ชายนั่งอยู่ตรงนี้อีก2คน ทีนี้เราอยากไปสำรวจที่ไหน ไปสำรวจที่โชว์รูมหลักไปจึ๊บเนี่ยฮะเราก็จะเข้ามาตรงโชว์รูมหลักนะครับ ทีนี้เราอยากเปลี่ยนบ้าง เราอยากจะไปดู 6M บ้างเงี้ยครับ เราเห็น 6M แล้วใช่ไหมเราก็คลิกไปที่ 6M นะฮะ 6M มีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น 6130M นะครับ ท่านอยากดูอะไรของ 6M คลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็ไปที่ 6M เพื่อเข้าไปยังห้องรับรองส่วนตัวของท่านนะครับ เพื่อเข้าไปดูยัง รถแทรกเตอร์ จอห์นเดียร์ M Series 6130 นะฮะ มาดูซ้ายดูขวานะครับ มาดูขวาบ้างอย่างเงี้ยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้มาดูโอ้เห็นไหม โชว์ทุกอย่างนะฮะมี เวทถ่วงหลังนะครับ เรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะฮะของ 6130 นะครับ เห็นไหมนี่ตะข่ายแบบ Cat 3นะครับ ตะข่ายแบบ Cat 3นะครับ ห้องโดยสารมีโช้คอัพนะครับรองรับการสั่นสะเทือนนะครับ มี copper ไฮดรอลิก2วาล์วนะฮะ ดูซิ ซูมเข้าไปของผมจะดีอย่างคือผม <coughs> ของผมสามารถซูมได้ง่ายๆนะครับ โดยลากเข้าลากออกนะฮะ <coughs> ผมจะซูมง่ายๆนะครับ นี่ลากเข้าลากออกก็ได้แล้ว เพราะว่า ผมใช้ MacBook เห็นไหม ทีนี้เราอยากดูห้องโดยสารภายในของ 6M บ้างมันจะเป็นยังไงนะฮะท่านก็แค่ คลิกเข้าไปในข้างในห้องโดยสารครับ ผมใช้คำว่าประวัติจอห์นเดียร์ผมก็ยังงงกับมัน ทีนี้มาดูซิในห้องโดยสารจอห์นเดียร์มีอะไรบ้างหน้าเนี่ย อันนี้เป็นโฉมใหม่แล้วนะฮะก็คือเป็นคอนโซลแบบนี้นะครับ คอนโซลแบบนี้แต่คอนโซลอยู่ไหน หน้าต่างดิจิตอลอยู่ตรงไหนอ้าวหาดิจิตอลไม่เจออยู่ไหนวะ ปกติ ดิจิตอลไม่อยู่ตรงนี้ครับหน้าปัดจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงเสา A นะฮะด้านขวานะครับ คันนี้เป็นเกียร์แบบ Power Cord นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาตอนนี้น่าจะเป็นยังเป็นตัวเริ่มต้นอยู่นะครับของ John Deere 6M นะครับเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ไม่มีเบาะ passenger seat นะครับท่านต้องซื้อนะครับต้องสั่งซื้อเพิ่มนะครับตรงนี้นะครับอยู่ประมาณ 2-3 หมื่นบาทประมาณนี้ passenger seat นะฮะถ้าอยากได้นะ ทีนี้เราอยากจะไปดูรุ่นที่มัน จับจ้าบกว่านี้อย่างเงี้ยเห็นไหมเราไปดูรุ่น 6095B บ้างที่มีขายในไทย นะฮะ 6095B ก็จะเป็นแบบธรรมดาแบบไม่มีตู้แอร์นะครับ 6095B อันนี้ขายในไทยนะคันนี้ เราดูบนห้องโดยสารสิตัวนี้เป็นรุ่นไหนเป็นรุ่นที่ เป็นเกียร์อะไร อันนี้เป็นเกียร์แบบอะไรเอ่ย อันนี้เป็น high low แล้วนะครับ นี่ high low โอ้โหตอนนี้มี copper valve ให้2จุดนะครับให้3จุดนะครับ มีอะไรเนี่ย ยกหาง draft control เหรออ๋อ รุ่นนี้น่าจะไม่ใช่สเปคที่ขายไทยมั้งตัวนี้ หรือใช่ก็ไม่แน่ใจ อ่ะ ก็แล้วแต่นะครับ <laughs> คนขายก็งงนะ คนขายไม่เคยเห็นตัวนี้นะครับ คนขายเคยขายแต่รุ่นธรรมดาเป็นรุ่นเกียร์แบบ 12x4 นะครับ ไม่เคยขายแบบ 24x12 มาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังกันนะฮะ เห็นไหม ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เหมือนกันเป๊ะเลยกับ 6095 ตัวจริงนะครับ ซึ่งโอ้เจ๋งว่ะทีนี้อยากดูอะไร อยากไปดูรุ่น 8R กันหน่อยสิ ไปดู 8R อะไรเงี้ยครับ เห็นไหม 8R 8R ตัวนี้ตัวไหนครับ 8R 2 2304เหรอ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ 2304 แล้วมั้ง มาดูกันซ้ายขวาว่าเป็นไงบ้าง เท่นะ ผมยังชอบเลย คุณลายตาตามผมปะ โอ้ ทีนี้เข้ามาดูในรายละเอียดของ 8R นะครับผมสวยว่ะ สวยจริงๆครับพี่น้อง สวยมากๆอ่ะ 2304 จริงด้วยครับ 8R 2304 เป็นล้อหลังแฝดนะครับ คุณเห็นไฟเลี้ยวป่ะ ไฟเลี้ยวต้องล้นออกมาให้เท่ากันกับตัวล้อนะฮะ เท่ว่ะ ดูด้านหลังกันครับ ตัวอุปกรณ์ยกหางของเขาจะเป็นแบบมีเป็นลิงก์ต่อพ่วงนะ ผมไม่รู้ว่าภาษาของเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่มันเป็นตัวไว้ว่า standby กับอุปกรณ์ต่อพ่วงที่มันเป็นแบบเครื่องใหญ่ๆอ่ะ ดูวาล์วเขาดิครับ เขาสวยจริงๆฮะ ผมยังชอบเลย คันนี้น่าจะหลายสิบล้านอยู่ครับ ถ้าเป็นรถใหม่นะ น่าจะหลายสิบล้านอยู่ เรามาดูด้านในกันดีกว่า ว่ารถแทรกเตอร์ของ 8R เป็นยังไงเนี่ยฮะมีมอนิเตอร์ด้วยเห็นนะนี่นะครับปกติมันจะมีอยู่เสา A ตรงนี้เห็นไหมถ้าเป็น 6M มันจะมีเสา A ตรงนี้ที่คอยบอกมาตรวัดต่างๆโอ้โหแต่นี่แบบหรูหราไฮโซมากครับ เหมือนไม่ได้ขับรถไถอ่ะเหมือนขับยานอวกาศมากกว่า 8R เขาจะมี passenger seat ให้เลยมั้งครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ก็เป็นรองแค่ 9R ครับสำหรับ 8R นะฮะ ก็เป็นรองแค่ 9R เท่ว่ะสวยมันเหมือนไม่ได้ขับรถอ่ะ มันเหมือนขับยานอวกาศมากกว่า โอเค ท่านใดสนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับที่ deere.co.th นะฮะ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่ เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงมากกว่ามาดู Roll Baler บ้าง F411 441R นะครับ เครื่องอัดหญ้าอัดฟางแบบก้อนกลมนะฮะ มาดูซ้ายขวาหน้าหลังเป็นยังไงครับนี่นะ ตรงนี้เป็นยังไงครับ อ่ะเห็นนะก็เห็นกันแล้วนะ ก็จะให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ ดูรถขุดกันบ้างครับ E210 นะครับรถไซส์20 ตันของจอห์นเดียร์นะครับ โอ้โห มีขายแล้วนะครับจอห์นเดียร์ก็มี construction ของเขาเองนะครับในประเทศไทยก็มีนะฮะ เอาเขาไม่เข้าเหรอ ก็เขาไม่เข้านะครับรุ่นนี้ก็นี่ตามที่เห็นเลยครับ เขาไม่เข้าไปข้างในห้องโดยสารนะครับ ไปดูรถเกี่ยว SPFS 8100 กันดีกว่าว่าเป็นยังไง มาดูรายละเอียดกันครับโอ้โหรถ ตัดอ้อยเอ้ยรถตัดเขารถเกี่ยวข้าวโพดแล้วบ้านเราก็เป็นรถเกี่ยวข้าวโพดนะ โอ้โห ใหญ่โตโลตัสมาก ผมอยากไปเจอตัวจริงมากเลย พูดตรงๆเนี่ยมันเป็น dealer เองยังอยากเห็นตัวจริงเลย มันจะยิ่งใหญ่อลังการมากแค่ไหนฝนตกเหรอวะ เอ้าฝนตกจริงด้วยครับพี่น้อง <laughs> ดูด้านหลังครับบั้นท้ายสวยงามของเธอนะฮะ ถามเรื่องราคาเลยครับรุ่นนี้น่าจะหลายสิบล้านเหมือนกันฮะเราไปดูห้องโดยสารกัน ผมชอบห้องโดยสารมากกว่านะ <coughs> ว่า มันจะเป็นแบบไหนอ่ะ เข้าไปห้องโดยสารกันครับ โอ้โหดูสิว่ามันจะหรูหรามาเห่าขนาดไหน ตัวนี้จะเป็นแบบพวงมาลัยนะฮะ ก็มีโชว์ control สังเกตดีๆนะครับ รถแทรกเตอร์ในแต่ละรุ่นแต่ละค่ายเนี่ยเขาจะ control ทุกอย่างเขาจะอยู่ด้านขวามือหมดเลยนะครับท่านดู มันจะอยู่ด้านขวามือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพวกมอนิเตอร์หรือปุ่ม control ต่างๆจะอยู่ขวามือหมดเลยนะฮะ มี passenger seat ด้วย เท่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  เท่ว่ะ ฮึบ ฮึบมา อ่ะโอเค เป็นไงครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้พอก่อนแล้วกันนะอยากท่านใดอยากจะไปดูเองหรืออยากไปท่องโลกของ Multiverse จะเรียกว่า Multiverse เลยก็ยังน่าจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ มันก็เป็นแบบ Visual 360 องศานะครับ ก็สามารถ คลิกเมาส์เข้าไปดูได้ที่เว็บของ deere.co.th นะครับ หรือว่าเป็นของ จอห์นเดียร์ เลยก็ได้ครับ ตอนนี้ จอห์นเดียร์ เขาก็จะทำเป็นโชว์รูมแบบ 3 มิติ โชว์รูมแบบเสมือนจริงแล้ว แต่อนาคตข้างหน้าผมเชื่อได้เลยว่ามันจะเป็นแบบ สวมแว่นเข้าไปดูแน่นอน อนาคตข้างหน้าของเราการช้อปปิ้งหรือการซื้อสินค้าและใช้จ่ายสินค้าเนี่ย น่าจะอยู่ใน Multiverse และส่วนใหญ่ ทีนี้ก็ อยู่ที่ทุกท่านจะปรับตัวกันยังไงว่าจะให้เข้ากับสมัยยุคสมัยแบบไหนยังไงอยากจะเป็นผู้นำหรืออยากจะเป็นแค่ ผู้ใช้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านเป็นคนเลือกเองครับ ผมแค่มา ทำให้ดูเฉยๆผมแค่มานำเสนอให้ดูเฉยๆว่าตอนนี้จอห์นเดียร์มีโชว์รูมเสมือนจริงที่มันเป็นแบบ visual 360 องศาแล้วนะ อะไรอย่างนี้ แต่มันก็อาจจะมีไม่ครบทุกรุ่น ก็เสียดายอยู่แอบเสียดายที่มันไม่ได้มีครบทุกรุ่นอย่างของที่ไทยที่ขายก็จะเป็นอะไรอ่ะ มีรถตัดหญ้าใช่ไหมรถตัดหญ้านั่งขับ มี 5050D มี 6095B แล้วก็ 6130B แต่ว่า 6130M แต่ว่าก็ไม่รู้ว่า มันก็เป็น pre-order นะครับสำหรับรุ่น M Series นะฮะ ยังไงก็จบแล้วคลิปนี้นะครับ <coughs> เอาไม่ดูขำๆ เอาไม่ดูแบบขำๆ ท่านใดสนใจก็แทรกเตอร์จอห์นเดียร์ก็บริษัทไทยไทยแทรกเตอร์ครับ ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ Tractor BOYz ครับ มีช่องทางทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ครับ ชื่อ TikTok ก็จะเป็น TikTok เป็น Tractor BOYz TikTok นั่นเองครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนถือไมค์เหมือนนักร้องเลย <laughs> ไปครับ